สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พามาเอาปลานะครับ ปลาน้ำข่อนครับ พอดีน้ำมันแห้งครับ มื้อนี้เฮาก็เลยสิมาจับปลานะครับ เอาปลาขึ้นครับ เพราะว่าปลามันค่อนข้างหลายครับ เป็นปลาดุกปลานิลนะครับ เพราะว่าน้ำมันแห้งแล้ว เฮาเอาไว้มันสิตายครับ มื้อนี้เฮาก็เลยมาจับเอานะครับ นี่นะครับ เป็นหมายใกล้บ้านเฮาครับ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาจัดการมันครับ ไปครับ ลุ้นเอาปลานำกันครับ ว่าสิมีโตใหญ่ส่ำใดครับ เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเห็นโตมันเนาะครับ นะครับ นี่ครับ ไปครับ หมายน้ำข่อน ลุ้นครับ
โอ้ย ปลาบ่แตก อันนี้ได้ถ่ายไว้บ่นี่
เรียบร้อย
ได้ถ่ายไว้บ่
เอาได้ช็อตแล้ว
โอ้ย ตาย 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 ตาย
ผมเอ้ย
บ่ต้องนี่หรอก มันลูกแหมันลงแล้ว น้ำส่ำนี้ อีงุ้มดิ
งุ้ม งุ้ม โอ้ย เรียบร้อยเอ้ย
<laughs> ลากแหไปไล่ปลา มันอยู่ออกเหมือนปลานิลไหม
กะเอาทีเดียวแม่งเหมือนเลยเด้นี่
กะคือจะบ่ลากเลยแต่นะ สวัสดีครับ อดิศร อ่ะ มีคนอื่นมาพี่ก็ต้องลงกัน โอ้ บนนี้น้ำใส่กระบะเลยวะ
งมไปบ่ หรือว่าจะดึงเลย
เฮ้ย งม งม งม
งมนะ
งม
ไป โอ้โห ว้าว เฮ้ย น้อยดิ อันนี้
กัดหางไว้เด้อ เวลาตกจะได้ฮู้ว่า
มาจากบ่อนี่วะ
เออ
ตัวแรกครับ มันหมาน
นี่ อยู่แค่ขา อยู่ที่ต้องเสีย โอ้โหผม
นี่ตม
ขึ้นอยู่
นี่
เอาดีวะ
นี่เต็ม
อุ้ย ฝังที่จม บอก บนถังนะ อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เนี่ย
เอานะครับ
รวด
พูดนะครับทำเอาเอียน
นอกยังจับได้ โคตรเซียน
มองเดียวเลยครับนี่ครับมองเอียนเลยครับโอ้ให้ออกกล้องไปเด้อ เก็บตีเลย
มีแต่ใส่ไว้ มันใส่กินเลยไว้ แม่นบ่ล่ะ มันแม่นบ่ล่ะ มันแม่นบ่ล่ะเอา
หลากมาลอยนี่ จังหวะยกเหรอ
ว่าจังหวะ
อะไร
หลายครับมันนิดหน่อยเลย
ว่า ปลาดุกเสียเลยมุดขี้ดินเหรอ เดี๋ยวอุ้ยไอ้นี่ อ้าวดูดู อยู่นอกแหนะ แล้วมึงหยิบตึกแหอย่าง มึงถามมึงเนี่ย แล้วมึงกับแมงเฮ็ดแหบักอย่างไงเลย
เอ๊ะมาอยู่นอกแหมาเลยหามเลย มึงมัน เขาว่าล่ะ
เขาออกมาว่า เจ้าเขากำลังจะปักหัวพี่แล้ว
โอ้โหมันอยู่ข้างนอกไหม
พูดดิ ไหลมันก่อน ดึงแหออก ปลาอยู่กลางจอมแห แต่ปลาดุกหายแล้วพี่ไปไหน
โอ้นี่ปลาดุก จ๋า ไปไหนจ๊ะ แสดงว่า หาที่อยู่
แหเฮ็ดหยัง มันสิไปย่างหานอกแหปานนั้น
พูดอ่ะ
หว่านแห หว่านแหแล้วไม่ไล่หาข้างนอก
ได้นอกแหหลายกว่าในแห
ปลาตกนอกแหหลายเลย
ห่วย ปล่อยปลาสวย ในแหเยอะอยู่
อุ้ย จะพ้อปลาดุกติ
อุ้ย ไปแล้ว
อุ้ย ไปแล้ว ปลา อย่าเรียกว่าปล่อย อุ้ย ปลาดุกกุดตุ่มนะ
นุ้ย นุ้ย มือเลย เยอะ
แม่งอยู่นอกแห แม่งยังปักมือผมในแห ผมลงไปแห แม่งปักผม
เฮ้ย แต่ปลาดุกตรงนี้ ปกติผมไปยิงนี่ ผมยิงได้ตรงนี้ ปลาดุก อันนี้มันหายไปไหนหมด เคยมุดอยู่ตรงนี้
นี่เด้อครับพี่น้อง FC ครับ นี่เด้อ
มาแล้ว เออ มา
แรก บ่ต้องไปใส่แล้วครับผม ยังมือละ ตัวน้อย ตัวใหญ่มันยังแข็งแรงอยู่ มันยังแล่นอ้อมแหได้อยู่ นั่งทับอยู่อย่างเดียวอะ โอ้นี่ปลาแปลกครับปลาแปลก เทียบเลยได้ครับนี่ปลาแปลก คำมึงก็หูแล้ว ปลานี่เขาไม่ได้ปล่อยบอลนี่ไงปลาเข็ง
มีปลานิ่น เขาไปปล่อยนี่
น่าใจที่ละ
โอ้ยสงกรานต์นี่คือสุดยอดเลย อาหารเข้าไปนี่โอ้ยสงกรานต์นี่
เสียงคุ้นๆเสียงเบรก
น่าจะเป็นคันสีเขียวๆอ่ะ
โมแมน คัน
สวัสดีครับ
ดี
นี่ท่าน สวัสดีครับ
ครับดีครับ
สนใจมาเล่นน้ำด้วยกันไหมล่ะ ได้ไหมครับ
โอ้ขังไว้ขนาดนี้ไม่ได้ ก็ไม่ใช่เราเซียนนะ นี่คือเราจอมยุทธนะเนี่ย
ปลาดุก
โอ้สามตัวนี่
ปลาดุกปลาดุกหมดได้ยังครับ
ได้แล้ว
ถูกแล้ว
ปลาโง่ๆ
โอ้ จริงด้วยครับแต่ปลา
แล้วเราจะเอา กระบะขึ้นได้ไงวะ
มีรถลากปะล่ะ
มีรถลากวะเนี่ย
ติดต่อเขตเทศบาลหมดแล้ว ยก
เฮ้ยปะนี่
เอ๊ะทำไมมีแต่ปลานิลออดๆเหรอ
ใส่แว่น ถ้าทอดแหบอกอย่างนี้บอกไซแว่นใช่ไหมไอ้เวลาไปตกปลาอย่างแว่นกว่านี้ แว่นกว่านี้กัน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มึงจะพามึงไปปล่อยนี่มึงอะไรนักหนาเนี่ย
อุ้ยมีหนอกแฮะ มา มา โอ้ย ร้อย เอ้า ปล่อยปลาเฉย
ว่าจังได๋ได้ปลาดุกตัวเดียว
ผมว่ามันอยู่หมายนั่นได้
หมายนั่นอีกแล้ว
หมายนั้น หมายนี้เป็นหมายปลานิลครับผม
เห็นว่าจับปลาสองมือนี่ว่าคักเลย อันนี้คือสามมือกับอีกสองมือกับอีกตีนนึงอ่ะ เอาตีนเดียวไว้ก่อน ตีนก่อน
เนาะ
นี่
มองนี้ไปเลย
โอ้โห เพียบเลยนี่ โอ้โห นี่ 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 โอ้โห
เยอะเลย เขาหว่านหาวปลานิลมันไหว เพื่อจะ
บ่ได้
บ่ได้
เสียโลด ไอ้สิ ตม ลงตม มันหมดตมเลย มันมาซ้ำไหม ตมก้างปลานิล นี่พี่คือเหี้ย เขามาใกล้ฮอดเพื่อเลย มึงก็ลากออกใหญ่กะโพด แล้วปลาก็อยู่กลางแห
นี่เดี๋ยวสองตัวอยู่
ปล่อยมันไปก่อน แม่น หนึ่ง สอง สาม ดำน้ำ แล้วไปแล้ว ขอบคุณ
เดี๋ยวตรงนี้พี่ ผมเจอหลายตัวอยู่
ดำน้ำเดี๋ยวนี้ นี่ไง รอติดไหม โอ้ นี่ก็หลายอยู่นี่ ตีนมัน ไป ไปน้องไป บ่ น้องไปหามุม เดี๋ยวแหไป หามุมนี่ พอแล้ว
นะครับ มา นี่ครับ ปาดพี่น้อง เต็มกระบะครับ มีแต่ปลานิล ปลาดุกได้มาตัวเดียวสองตัวนี่ครับ ยังหายไปไสหมด หาบ่พ้ออยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ นี่ครับ อ้ายเรากำลังไล่ปลาดุกอยู่ครับ นี่ครับ มุดตมอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ ก็ค่อนข้างสิค่ำแล้วนะครับ 6 โมงกว่าสิทุ่มหนึ่งนะครับ อยู่นี่ ไหนครับ เบิ่งว่าเฮาสิมีแต้มบ่ มา สิได้ปลาดุกจักตัว ไป ไป ไปครับ
มันมุดตม ปลาดุกมุดตม โอ้ย อย่าเลิกแหครับ อย่าเลิกแห หมอนั่นเลิกแหแล้ว ท่านก็ไล่ปลาดุกดู มันสิไปไสเสีย ไปแล้วกัน เอาแหลง ไปแล้ว ไปแล้ว
ครับพี่น้อง ปลานิลครับ น้อยๆ เอาไปปล่อย ไอ้ลุ้นกันต่อครับ จับปลาดุกกัน
ไปแล้ว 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 ไป นี่ มึงบ่เมื่อยบ่วะ อุ้ย มีแหใส่
มาอีกแล้วครับ เอาไปปล่อยครับปลานิล เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าเฮาสิได้ปลาดุกจักตัวครับ หาปลาดุกนะครับ เอาเพกับข้าวครับ บ่รู้ว่าสิได้บ่มื้อนี้
ได้แล้วครับ ได้แล้ว
โชว์กล้องก่อนท่านผู้ชม
อุ้ย โอ้ นี่นะครับนี่ นี่นะครับ นี่ นี่ ปลาดุกครับนี่
เรียบร้อยครับ
ครับ นี่ โอ้
ได้แล้วครับ ปลาดุก
ครับ นี่ สุดยอด สุดยอด
กับข้าวแลงครับ
ยังอีกครับ ยังอีกตัวหนึ่ง ครับ หาดูก่อน ตมลึก
มันเข้ากล่องก่อนเลย
ปลานิลถึงเขาลงมาได้เลย ปักเขาผม ปลานิลไหล ทั้งนั้น ทั้งนั้นปลานิลไหล ที่ไล่ปลาดุกที่มัน
มีสองตัวเลย
ตัวหนึ่งออกไปแล้ว
ตัวหนึ่งเหรอ
โอ้โห เขาไม่ได้เลย ปลาดุกมันหลุดขี้ตม หลุดขี้ตม เขาต้องคั่นมันเป็นปลาคนละแห
โอ้ยยังสวยหน่อย
ตัวไงดิปลานิ้นที่ฟังจบนี่ ตัวเงี้ย ร้าน
โอ้ยปล่อยปลาเสียอยู่
อันเรื่องกระมังเลย
โอ้ย
ผมรู้แล้วปลาดุกมันอยู่ไหนผมเห็นตอนผมมายิงมันอยู่นี่
ใส่ตัวเดี๋ยวทิ้งลง
ผมอยู่นี่ครับ
ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวพี่เปิดแหรอ
เปิดแหขาเลย
นี่มันนี่
โอ้ไอ้นี่มันปลาดุก
เหี้ยมึงวะ
สองตัวสองตัว
จับมาหลด
เอาขึ้นเอาขึ้นเลยเฮ้ย
เอา เงียงวะ
ไปแล้ว
เอามา
เอามามามา
อะไรมา
อะไรมาอะไรมา โอ้
เปิดแหทาน แล้วตัวออกมาทางไปทางไหน
ใช่ครับคุณนายปลาดุกครับ ดู อย่างเยอะเลยครับ
จับปลาสองมือไว้นั่นแล้วนี่ครับจับปลามือเปล่าครับ
แหเลยพี่
นี่ครับ มันจะสาปนาหน่วยครับ ลงไปเลยจับปลาอย่างนี้เลยครับ
ใส่เลยเอามา
ไอ้ยกแหเลย นี่ปลาดุกปลาดุกกู
เข้าดิ เอามามา
มันเลยแห
ใส่ล่ะ
ตัวใหญ่มากเลยครับ
ไปแล้วไปแล้วไอ้ไปแล้วปลาดุกปลาดุก
มานี่นี่นี่
มันเลยแหวะคุณ
เอาตัวนึงนี่
ไหน ไหนมา
มันเลยแหไปอ่ะ
ดูก่อนครับ
น่าจะต่อครับ
ต่อเลยต่อเลย
วันนี้ต้องเอาไปปล่อยก่อนครับ
เดี๋ยวพี่กันไปแล้ว เห็นเลย โอ้นี่นี่นี่เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ไอ้ยกแขนเลย
ฮะ
ยกแขนเลย อุ้ยไปแล้วไปแล้ว อุ้ยไม่ไหวยกเลย ยกเลย การไล่มาพี่
เดี๋ยวเด้อ มันถึงแห พี่เอาแหคุมมันนี่
อ๋อ ยอดครับพี่น้อง คือสิมืดครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจนจบครับ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งสรุปผลงานกันครับ เทิงฝั่งครับ ครับคลิปนี้เดี๋ยวไปให้เบิ่งผลงานเทิงฝั่งครับ
นี่เอา